มาถึงเวลาสำคัญแล้วนะคะ และ Mister Supranational Thailand twenty twenty-two goes to เอ็ม เอส ที สองเจ็ด โยโย่ ทีนฤปกรณ์ม่วงไม้ Congratulations และ Miss Supranational Thailand สองพันยี่สิบสอง ได้แก่หมายเลข เอ็ม เอส ที หนึ่งสอง ค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะกับแพรว แพรวนิชเรืองทอง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลอร่าอาสานะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับชุมชนคนไล่ล่าความฝัน และคนกลุ่มนี้นะคะก็คือกลุ่มของหนุ่มสาว supra คือว่าดิฉันนะไม่ได้จะไปเป็นผู้สมัครนะคะ แต่ว่าไปเป็นคุณครูของเด็กๆค่ะ พาเขาไปไล่ล่าความฝันผ่านทางทักษะของ publicspeaking หรือการพูดในที่สาธารณะนั่นเองค่ะ
เซอร์ไพรส์ใช่ไหมล่ะคะ ตอนนี้นะคะลอร่าก็อยู่ที่กองประกวดของ Miss and Mister Supranational สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ไม่ได้มาเป็นผู้ประกวดนะคะ แต่ว่ามาเป็นคุณครูของน้องๆที่นี่ค่ะ ทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ เอาละตอนนี้ผลประกวดก็ออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ต้องมาถามผู้อยู่เบื้องหลังเลยนะคะ ทางกองประกวดมีความโอเค มีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนคะ กับผลผลิตของเรา มันคล้ายๆกับหมออ้อมและทีมงานได้สร้างโรงเรียนขึ้นมานะ
ค่ะ
อืม
เป็นโรงเรียนแห่งการลงมือทำว่าสั้น
อืม
<laughs> ลงมือทำลงลงมือทำอย่างแท้จริง
ว่าสั้นใช่เลย
เพราะว่า
ค่ะ
ในทุกๆ challenge เนี่ยต้องบอกว่า feedback จากผู้เข้าประกวดก็ยังพูดถึงช่วงที่เรียนกับพี่ลอร่าอยู่เลยนะคะว่า
อืม
ประทับใจ
อืม
กองเนี่ยตั้งแต่วันแรกเลย
พี่ลอล่าก็ประทับใจค่ะ
ที่เข้ากองว่าแบบว่า ได้มีการเรียนรู้แล้วก็ได้สัมผัสกับ energy ที่มันเป็นพลังบวกของการให้จริงๆอันนี้เด็กเด็กก็แบบว่าเอ้ยหนูหนูอย่ามายาหอมใส่นะอย่ามาชื่นชมบอกว่าไม่ไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆพี่หมอก็คือได้รู้สึกถึงพลังแห่งการให้แล้วก็พลังงานดีๆเอาเป็นว่าเด็กเด็กพวกนี้เขาอาจจะสัมผัสกับ
อืม อื ม อืม อืม
energy แล้วกัน
อื
energy ว่าแบบเอ้ยยิ้มหรือมีความเมตตา
ม อือหือ
ในฐานะครูบาอาจารย์เนาะหมอและครูเนาะก็จะแบบมีความให้อ่ะแล้วก็อยาก
อือหือ หมอและครู
หมอและครู
ซึ่งไม่ได้เคยอยู่ในวงการประกวดนางงามมาก่อน
ใช่ใช่เพียวมาก
ดังนั้นเราก็เลยไม่ได้มีบล็อกไง ใช่ เพียวมากว่าแบบโอเค แบบเคยเห็นมาแบบนี้ก็ให้แบบนี้ ซึ่งน้องๆสัมผัสได้แล้วมันก็เลยกลายเป็นความแตกต่างที่เขาอาจจะไม่ค่อยได้เจอในวงการนางงาม
สัมผัสได้
หรือวงการการประกวดของที่อื่นๆ พูดแบบนี้ได้ไหมคะ
คือคือคือต้องบอกว่าเด็กหลายคนผ่านเวทีประกวดมาเยอะอ่าแต่ละเวทีก็มีจุดเด่นต่างกันในวิธีการบริหารจัดการหรือวิธีการที่จะ
อืม อืม
process อะ mechanic ของแต่ละเวทีเพื่อที่จะได้ตัวแทนอะมีการโชว์เพื่อที่จะได้ผู้เข้าประกวดมาเป็นตัวแทนเพื่อที่อะไรก็คือสุดท้ายก็คือเป็นมอบความบันเทิงให้กับผู้ชมด้วย
อืม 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 อืมอืม
ในขณะเดียวกันผู้ชมได้อะไร
อืม
และผู้ชมได้ได้มีความสนุกสนานไปกับทุกๆ
อืม
mechanic ของของในรายการก็ถือว่า
ค่ะ
Supra ในปีแรกถ้าถ้าเป็นตัวเองนะก็ถือว่าพึงพอใจ
ค่ะ
กับ mechanic ที่เกิดขึ้นแต่ว่าแน่นอนถามว่ามีอะไรที่ต้องปรับปรุงหลังบ้านไหมทุกทุกอย่างมันก็มีว่าเราก็อยากไคเซนเนาะ
อืม
พัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะแต่ว่าเด็กๆเนี่ยน้องๆตอนนี้เขารักกันมากอะ
ค่ะ อืม
เป็นเวทีที่อ่ะยกตัวอย่างเจ้าบิวพอเขาโพสต์ไปโพสต์ไปว่าแบบว่าเราอะหลังประกวดเรายังไม่เคยหยุดเจอกันเลย
อืม
<laughs> บางทีเราอาจจะต้องห่างกันบ้างนะคะเพราะเขาจะรวมกลุ่มกัน
อืม
ไม่ว่าจะเลี้ยงวันเกิดคนนั้นบ้างอ้าวเจ้าน้องเขมก็จะไปบริจาคอ่ะเด็กก็จะมี
อืม
initiate อะ
คือชวนกันไปใช้ความสัมพันธ์ดีๆด้วยกัน
ชวนกันไปทำดี
และแถมยังไปคืนสู่สังคมด้วยทีนี้ถามย้อนกลับมาค่ะว่าทำไมหมออ้อมถึงออกแบบการ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอ่อ ขั้นตอนของการเฟ้นหานางงาม Supra เนี่ย ให้มันมีในเรื่องของจิตใจ positive psychology หรือว่าในเรื่องของการพูดในที่สาธารณะ ทำไมต้องมีสองอย่างนี้ด้วย ตอนโจทย์ตอนนั้นคืออะไร อยากได้ผลลัพธ์อะไรคะ อยากเห็นผลผลิต
คือคนคิดดีแต่สื่อสารไม่ออกความดีก็ไม่กระจายอันนี้คือความสำคัญของการสื่อสารเลยค่ะพี่ลอล่าว่าเราคิดดีอ่ะเราก็ต้องกระจายสิ่งที่เราคิดดีคนก็จะได้ทราบถึงพลังงานของความคิดดีทำดีของเรามันก็จะเกิดประโยชน์เกิดกำลังใจให้อีกหลายคนเกิดหลายๆคนอยากทำดีเป็นตัวอย่างเกิดหลายๆคนชื่นใจในความดีของเรามันเป็นได้ทั้งทั้งสิ่งที่คิดสิ่งที่ลงมือทำ
อืม
ต่อจากนั้นต่อจากน้องๆที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ถือว่าก็ก็ชื่นใจละค่ะแล้วก็ขอบคุณที่น้องๆ get แล้วก็เข้าใจตรงนี้แล้วก็เขาเป็นตัวเขาอย่างนั้นแหละเหมือนเหมือนพลังแห่งการดึงดูดยังไงก็ไม่รู้ว่าน้องๆที่เข้ามาตรงนี้เขาก็มีความดีความน่ารักของเขากันมากๆเลย
อืม อืม ค่ะ แล้วพอผลลัพธ์ของ
อืม
น้องๆอะค่ะ คือเราเห็นแล้วเนาะว่า โอ้โห ผลผลิตออกมาแบบนี้ ผลลัพธ์แบบนี้ และผลกระทบแบบนี้เนี่ย น้องๆที่ผ่านโรงเรียนนางงามและนายแบบ Supra เนี่ยค่ะผลผลิตของเขาอะ
ค่ะ
พัฒนาการของเขาเห็นผลเลยไหมคะ
เออเห็น
พูดดี พูดเก่ง
ด
พูดีเป็น ออกมาจากข้างใน
มี
เห็นพัฒนาการเลยไหม
มีค่ะ มีมีพัฒนาการว่าเขารู้จักเอ่อเรียบเรียงหรือคอนเทนต์ของการพูดพูดแบบมีความหมายพูดแบบเป็นประโยชน์คือหลักการของการพูดคือถ้าสิ่งนั้นมันพูดแล้วมันไม่เป็นประโยชน์อ่ะมันก็อาจจะเกิดโทษเอ่อเกิดเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเนี่ยค่ะเขาก็จะเอ่อใช้คำว่าคิดไตร่ตรองใน process หรือกระบวนการของการที่เขาจะพูดเพราะว่าเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อืม
มีคนมารัก มีคนมาชอบมากมาย ซึ่งก็ชื่นใจไปกับพวกเขาด้วยนะคะ แล้วถ้าพลังดีๆเนี่ยก็ได้บอกกับพวกเขาไปว่า
อืม
ถ้าเกิดว่ายิ่งกระจายเป็นความดีมันก็เกิดความชื่นใจกับตัวเขาเอง
อืม
เขาก็รู้สึกว่าโอ้ตัวเขามีคุณค่าแล้วก็ได้ทำประโยชน์
อืม ค่ะแล้วหมอออมรู้ไหมว่าที่เขาพูดกันนะในสายนางงามเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้ก็เริ่มแบบว่ามีการประกวดนางงามคึกคักเลย
ค่ะ
แต่เทรนด์เนี่ยไม่แน่ใจนะว่ามันมาจาก
ค่ะ
Supra หรือเปล่า แต่กลายเป็นว่าหลายๆเวทีเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่อง
ค่ะ
speech มากๆอืม
อืมค่ะก็ speech มันก็คำพูดอะคำพูดมันก็คือตัวตนนะคะไม่ว่าตัวตนนั้นน่ะจะเป็นตัวตนที่เอ่อปรุงแต่งหรือไม่ปรุงแต่งแต่คำพูดนั้นต้องเป็นคำพูดดี
อืม อืม อืม
ถ้าคุณปรุงแต่งแบบคือพูดดีไปเรื่อยๆข้างในมันก็ดีตามเองอันนี้อันนี้บางบางคนก็จะบอกโหไม่เห็นจะดีเลย
อืม
action แสดงหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆถ้าเราพูดดีออกไปแล้วอะ
อืม
คำพูดของเราทุกวันทุกวันอะมันก็กลับมาตอบโจทย์ของ
อื
inner หรือการกระทำ
มค่ะ หรือว่ามันเป็นเทรนด์หรือเปล่าคะว่าตอนนี้ทางกองประกวดในระดับนานาชาติเนี่ยเขาเน้นเรื่องของทักษะการพูดในที่สาธารณะการ speech เราก็เลยต้อง
ค่ะ
ย้อนกลับมาเตรียมน้องๆในโรงเรียนของเราเพื่อส่งเข้าประกวด อันนี้คือคำถามที่หนึ่งและต่อเนื่องกันเลยก็คือพอเราเตรียมเขาข้างในของเขาอะไรต่างๆ ทั้งความคิดการกระทำคำพูดแบบไทยๆแล้วอะพอเขาไปอินเตอร์แล้วเขาต้องอีก step หนึ่งยังไงต่อคะสองคำถามรวบกันเลย
อ่าอันอันอันนี้อันนี้สำหรับสำหรับตรงนี้ก็ต้องถามว่าณวินาทีต่อจากนี้โลกต้องการอะไรจากเรา นั่นก็คือเป็นเป็นคำถามที่หมออ้อมโยนออกไปว่าเขาอยากเห็นอะไรหรือต้องการอะไรกับสิ่งที่เราจะเป็นประโยชน์ ไม่ว่ากับเวทีหรือโลกใบนี้ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยที่ที่ทางกองแม่บอกว่าของที่สำหรับเอาไปแจกกันเองเนี่ยอาจจะแบบน้อยๆลงก็ได้นะ ไม่ต้องสิ้นเปลืองตรงนั้น เขาอยากเน้นของเนี่ยที่มีคุณค่าของแบบวัฒนธรรมศิลปะของแต่ละประเทศเนี่ยเอาไปประมูลเพื่อเอาเงินไปช่วยผู้อพยพ
อื
อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ของ
ม
uh, inspiration และ aspiration ก็คือคิด
อื ม
inspire แล้วอ่ะเด็กต้องลงมือทำอย่างแท้จริง
อืม
อ่าแล้วเกิดแบบโครงการคืออันนี้อยู่ใน From the Ground Up ของเวทีแม่อยู่แล้วนะคะที่ Supranational ที่เราคุยกันว่าเราจะทำประโยชน์อะไรให้โลกนี้
อื ม ค่ะ
ได้อย่าง sustain ด้วยนะ
อืม
ก็คือได้อย่างถ่องแท้จริงๆเนี่ยเขาก็จะไปช่วยผู้อพยพแถบยุโรปเยอะ
เออทีนี้พอแพรวกับโยโย่เขาได้รับการเตรียมในระดับนา
อืม
ระดับชาติอะเรียบร้อยละเป็นผู้ชนะละพอจะไปนานาชาติเราต้องเตรียมเขาอีกรอบหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะเตรียมในในด้านของ
อืม
speech ก็จะเห็นว่าแพรวกับโยโย่โยโย่มีความเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่ละ มีความแบบ คือจะบอกว่าเราให้ทำ Strength Finder
อืม
ให้ทำ Strength Finder ก็คือดูว่าจุดเด่นจุดแข็งของน้องๆแต่ละคนนะเพื่อจะไปสู่เวทีโลกหรือไปเจอกับเพื่อนๆทั่วโลกเนี่ยคืออะไร เอาให้เป็นตัวตนเขาที่สุด เช่นยกตัวอย่างอย่างของของแพรวเนี่ยแพรวมีความมีวินัยสูง มีความ positivity มีความที่แบบรักเพื่อนรักพ้องอ่ะเพราะฉะนั้นอะแพรวไปก็คือด้วยความแบบโอ้เดี๋ยวฉันจะไปสร้างเพื่อน
อื
<laughs> สร้างเพื่อนที่แบบเอ้ยจะช่วยเหลืออะไรยังไงกันได้บ้างหรืออะไรเงี้ยก็ได้บอกเทคนิค
ม อือหือ
กับแพรวไปเหมือนกันว่า
อือหือ
วิธีการที่เอ่อ message ของเราอะค่ะที่จะสื่อสารออกไปแล้วเขาอะได้ message นั้นอะคืออะไร
อือหือ
หนึ่งในนั้นที่เขาถือไปก็คือศิลปวัฒนธรรมไทย
อื
ที่แล้วก็ความมีน้ำใจ
ม อือหือ
ความ ความช่วยแบบพึ่งพาได้ของคนไทยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเอา
อื ม
message เนี้ยไปเพราะเป็นตัวเขาจริงๆอันนี้จาก Strength Finder นะคะ
อืม อือหือ
ส่วนโยโย่เนี่ยคือคือเขาเป็นผู้ให้ความสบายใจกับผู้อื่นอะ
อืม
อ่าเขาเป็นผู้ที่แบบยิ้มทักทายคือโยโย่จะมี character ที่แบบเอ่อทำให้ผู้อื่นแบบ engage เขาได้ไม่ยากอย่างเงี้ยค่ะ
อือหืออือหือ
ก็ความสบายใจตรงนั้นสร้างอ้าวคลายความเครียดให้เพื่อนหรืออะไรเงี้ยคือเด็กๆแต่ละคนเขาก็จะมีเสน่ห์ของเขาเพื่อที่โยเนี่ยก็จะเอาลำดาบไปเพื่อที่จะเป็นศิลปวัฒนธรรมแบบไทยอะค่ะก็ให้คนจดจำได้แล้วก็อย่างที่บอกเขามีพลังบวกเยอะ
อืม อื ม อือหือ อืม
อืมเขาก็อยากที่จะไปนำพาพลังบวกตรงนี้ค่ะไปสู่เวทีโลกค่ะ
ค่ะ อืม อืมคือเท่าที่ฟังดูนะคะก็คือเราก็ยังคงคอนเซปต์ของการที่สร้างเด็กเพื่อไปสู่เอ่อเวทีระดับนานาชาติตามสิ่งที่เขาเป็น
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเขาเลยเพราะว่าคอนเซปต์ของ Supra ก็คือ I'm Supra คือหมายถึงว่าฉันคือคนที่เก่งกว่าในวันนี้เมื่อเทียบกับตัวเองในวันก่อนคือไม่ต้องไปแข่งกับใครแข่งกับตัวของเราเองนี่แหละแล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเอาไปเอาชนะใครแต่ว่าพัฒนาตัวเองจากจุดที่เราเป็น
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ก้าวเข้าไปสู่เวทีระดับที่มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
ตามแบบที่เราเป็นที่ได้รับการพัฒนาแล้วเนาะอืมชัดเจนมากๆเลยอันนี้ก็ส่วนตัวนะคะคือเอ่อพอหลังจากที่ผ่านไปเรียบร้อยแล้วอะก็ดีใจที่น้องๆเข้ามาขอบคุณคือลาก็ไม่คิดว่าการที่เราจะไปสอนคนสักคนหนึ่งเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงแล้วมันจะได้ผลอะไรขนาดนั้นเขาก็เดินมาขอบคุณเลยค่ะแบบโอ้อืมได้ผลเนาะอะไรเงี้ยเช่นแบบว่า
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เขาจำได้แสดงว่าประทับไปในใจแล้วอ่ะ
ใช่ว่าแบบ เขาไม่ลืมเออเขาไม่ลืมนะที่เราบอกมาแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะอืมก็รู้สึกดีใจมากเลยว่าเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงกว่าๆเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนคนได้อืม
คือก็ให้ไม่ท้อในการทำความดีทุก action ไง
ค่ะ
บางคนจะบอกโอ้ยแค่หนึ่งชั่วโมงจะไปเปลี่ยนอะไรได้แต่มันก็เป็นหนึ่งอันที่เหมือนวิตามินน่ะ
อืม ค่ะ
ให้ไปเสร็จแล้วโอ้ยทำไม บางคนแบบผลลัพธ์แบบดีมากแบบ fresh สดสดชื่นขึ้นมากบางทีเราไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าสิ่งที่เราทำ
อืม อย่างจริงใจ <laughs> และเต็มที่
ของเรา ทุกเมื่อเชื่อวันแบบเต็มที่ความเต็มที่ของพี่ลอล่านะชั่วโมงนั้นแบบเห็นเลยแล้วเขาเห็น
อืม ค่ะ อืม จริงๆก็ทุกคนเต็มที่หมดเลยนะ เพราะว่าโจทย์นี่คืออย่างที่บอกคือโจทย์ของหมออ้อมก็ไม่ได้เหมือนเวทีประกวดที่อื่นๆด้วยนะ
ค่ะ
เท่าที่รู้สึกพี่รู้สึกได้
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของ เอ่อ การตั้งคำถาม เพราะว่าพอเป็นคุณครูเสร็จหมออ้อมก็ให้มาเป็นกรรมการด้วย แล้วเราตั้งคำถามไปเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่นึกเหมือนกันว่ามันจะกลายเป็นคำถามที่ทำให้แฟนนางงามเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเป็นการเตรียมนางงามของเราเนี่ยยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
ขนลุกเลย
เออเขาแซวบอกว่า เอ๊ะ นี่มันประกวดนางงามจักรวาลอยู่หรือเปล่าทำไมคำถามมันแบบ
เออใช่ใช่
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยอืม
คำถามใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกลไกของกระบวนการการตั้งคำถามก็คือหมออ้อมก็เอามาจากหลายๆคนที่เป็น mentor นะคะก็คือหนึ่งในนั้นคือพี่ลอล่าก็บอกว่า
อืม อืม อืม
พี่ลอล่าขาช่วยส่งมาสักสิบคำถาม
อืม เราก็ส่งไปแค่ห้า
อ่า อ่าพี่ลอล่าก็ส่งมาที่ห้าแล้วคือ
<laughs> อืม
จะจะบอกว่าหมออ้อมไม่ได้เลือกเองนะแต่ process คือเด็กอ่าอ่าทางทาง
อืม
creative อะค่ะเขาก็ได้คำถามที่เราพูไปเขาก็ไปคัด
อืม อืม อืม
select คัดเลือกก็เห็นมีคำถามพี่ลอล่า
อืม ใช่ไปตั้งสอง
ที่แพรวตอบใช่
<laughs> จากในห้าคำถามที่ส่งไปได้ไปสอง
ค่ะ
โอ้โห รู้สึกเหมือนแบบว่าอย่างกับเป็นผู้เข้าร่วมประกวด
ค่ะ
<laughs> ถูกรับเลือกเองสนุกมาก
<laughs> แสดง คำคำถามมีคุณค่าใช่ไหมคะพี่ลอล่าจำได้ไหมคะสองคำถามนั้นคือคืออะไรบ้าง
ค่ะ ใช่จำได้ จำได้ค่ะคำถามหนึ่งก็คือถามว่าถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะเข้าประกวดในรอบลึกๆแล้วเนี่ย แล้วปรากฏว่าคุณตั้งครรภ์คุณจะทำยังไง กับอันที่สองก็คือ growth mindset คืออะไร ให้เล่าเรื่องชีวิตของคุณที่มี growth mindset
อ่าค่ะ
อ่า ก็ไปสองคำถาม
ใช่แล้วก็เห็นความผลิดอกออกผลว่าน้องเขาก็เขาก็ตอบได้ดีค่ะ
ค่ะ อืม อืมใช่ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์มากเลยก็คือมีคน feedback กลับมาค่ะ บอกว่า เออ คนที่ได้เนี่ย ก็คือแพรวเนี่ยนะ เขามีพัฒนาการดีมากเลย เพราะว่าแพรวไม่ใช่เป็นมือใหม่ในวงการ แพรวผ่านมาเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ทีมที่เชียร์เขาอยู่อ่ะ ก็คือเห็นพัฒนาการมาตลอด โดยเฉพาะเรื่องของเนี่ย inner ของเขา การพูดของเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทุกคนแบบงงว่า โอ้โห เขาพัฒนาการขึ้นมาก แต่ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเพราะเราสองคนเท่านั้น เพราะรู้ว่าแพรวเป็นเด็กที่รักการเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่อย่างมากเลยไปเรียนกับหลายๆคน
ค่ะ ใช่ Strength Finder อันหนึ่งของแพลวคือ Learner
อืม
ก็ยังเมื่อเช้าเพิ่งคุยกับน้องแพรวอยู่เลยบอกเนี่ยน้องแพรวมีความแบบว่าชอบใฝ่รู้ตลอดเวลาแล้วก็แบบมีอะไรก็ตามคือแพรวพร้อมเรียนรู้มากเลยพี่หมอแพรว
ค่ะ อืม อืม
อ่าถามว่ามีอะไรที่แพรวแบบว่ารู้สึกว่ายังไม่เพียงพอแล้วพร้อมที่จะแบบในเวทีประกวดได้ไหมแพรวบอกว่า
อืม
ไม่มีเลยพี่แต่หนูไปต่อได้อีก
อืม อื
คือแบบ
ม
หนูหนูรู้สึกว่าหนูดีกว่านี้ได้อีกหนูดีกว่านี้ได้อีกคือืน้องน้องไม่หยุดในการพัฒนาค่ะก็
อ ม อือหือ อือหือ
ก็เนี่ยก็เป็นคุณสมบัติของมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆว่าสุดท้ายอ่ะสิ่งสิ่งที่แพรวทำหรือโย่ทำอะค่ะมันก็จะแบบยิ่งดีขึ้นอ่ะเพราะเขาพัฒนา
อืม อืม อืม
ตัวเองใช่ไหมคะความดีของเขาความสิ่งสิ่งที่เป็นคุณภาพของเขาคนอื่นเห็น
อืม อืม อืม
เชื่อไหมก็ยังเป็น inspiration อะ
อืม
เป็นพลังอะไรต่างๆให้แฟนคลับของเขาอะก็ยังพัฒนาตัวตนตามเขาเลย
อืมค่ะและนี่ก็คือจุดเด่นที่แตกต่างนะคะของเวทีการประกวด
อืม
Supra นะ ที่ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามกันมาหรือว่าเพิ่งมาติดตาม
ค่ะ
หรือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะกำลังจะมองหาไอดอลเนี่ยเชื่อว่าคนที่ทาง
ค่ะ
Supra คัดสรรเฟ้นหามาเนี่ยนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ
เพราะเป็นคนที่รักในการพัฒนาตัวเอง และเชื่อว่าเราสามารถที่จะพัฒนาทั้งตัวเอง ผู้อื่นแล้วก็สังคมโลกใบนี้ได้อีกยาวนานอย่างยั่งยืนเลยเนาะอ่า
ค่ะ ค่ะ ใช่
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณหมออ้อมมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ เป็นไงบ้างคะกับเบื้องหลังนะคะ แล้วก็บรรยากาศของเหล่าบรรดาสาวๆหนุ่มๆ Supra นะคะ นอกจากลอร่าได้เป็นคุณครูแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ยังให้โอกาสในการไปเป็นกรรมการด้วยนะคะ หนึ่งในหน้าที่ของกรรมการนะคะก็คือการคิดคำถามนะคะ เพื่อให้เหล่าสาวๆแล้วก็หนุ่มๆเนี่ยนะคะ ได้ฝึกการพูดในที่สาธารณะตามหัวข้อเหล่านั้นค่ะ โอ้สนุกมากเลย
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะการประกวดก็เดินทางมาถึง final แล้วนะคะ เป็นรอบสุดท้ายเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องมาเชียร์กันนะคะ ว่าใครจะเข้ารอบสุดท้ายส่วนดิฉันก็โอ้โหนี่มันงงมากเลยกับชุดนะคะ ชุดก็สวยมากๆเลยแต่ว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบว่าต้องอดทนมากๆเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ว่าบรรยากาศด้านในจะเป็นยังไงบ้างค่ะเออคือการใส่ชุดแบบนี้นี่ <laughs> สนุกสนานมากค่ะ เดี๋ยวต้องต้อง brief กรรมการตรงไหนต่อคะ โอเคค่ะ
ก็ต้องขอบคุณที่เอาความรู้ดีๆอะค่ะมาสอนให้พวกหนู คือจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถฝึกได้เองนะคะ ต้องมีคนแนะนำแล้วคนแนะนำเนี่ยต้องแนะนำให้ถูกจุด ว่าอย่างเช่นการสวัสดีเนี่ยถึงเราจะเป็นคนไทยบางคนก็อาจจะสวัสดีได้ไม่สวยงามพอ แต่ว่าถ้าเรามีคุณครูที่ดีอะค่ะ รับรองแค่แกรกเดียวปัง
ว้ายขอบพระคุณค่ะคุณครูดีใจมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ๊บไกรวัฒน์เกียรติชยาคุณนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันปีนี้นะคะ ที่หนูได้มาดูหน้างานเรื่องของคำถาม หนูชอบมากกับการอัปเดตทุกประเด็นที่เป็นปัจจุบัน ทั้งเรื่องของจากหนังคังคุไบถูกไหมคะ เรื่องของ sex worker หรือแม้กระทั่งเรื่องของที่มีข่าวในโซเชียลของผู้เข้าประกวดชายท่านหนึ่ง ซึ่งหนูชอบมาก และทุกคำตอบของไม่ว่าจะมิสเตอร์หรือมิสนะคะ หนูมองว่าทุกคนตอบมาจากความรู้สึกและตอบมาจากความจริง และที่สำคัญที่สุดที่ชอบมากที่สุดกับกองนี้คือคำถามสุดท้าย ที่ถามทั้งชายและหญิง มันคือการเปรียบเทียบที่ดี และมันคือการวัด skill วันนี้หนูรู้สึกว่าภาคภูมิใจกับเวทีนี้มากที่ได้ตัวแทนที่เหมาะสม และทุกคำถามของทีมงานที่ตั้งมา
อืม
ถือว่าดีมากจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้
ขออนุญาตตอบแทนได้ไหมคะคำถามมาจากดิฉันเองค่ะ
จริงไหมคะวะ
จริงค่ะ
คำถามอันไหน
คำถามที่เรื่องแม่
เรื่องแม่
ก็มาจาก
เรื่องแม่ เหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่อง Growth Mindset ค่ะสองคำถามค่ะ
โอ้ ย จริงเหรอฉันก็ถ่ายรูปเลยฉัน
จริงค่ะ
ฉันตกใจมาก
แล้วหนูตอบไปหนู
ฉันเครียด
หนูไม่ได้พูดอวยหนูตอบแบบไม่รู้นะคะว่า
อุ้ยดูขนลุก ดูดูขนแบบ
อันนี้คือการตอบแบบไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นคนตั้งแต่หนูตอบว่าเหมือนที่หนูหนูพูดถึงไมค์ใช่ว่า
อุ้ยขนหัวอุ้ยขนหัว
หนูชอบการถามปัจจุบันและยิ่งหนูชอบเรื่องเรื่องแม่ค่ะว่า
ก็ยังนั่งคุยกันอยู่เลยอ่ะ
ค่ะ
ตั้งครรภ์หนูชอบมากคำถามนี้มันคือแบบ
อื ม ค่ะ
มันคือความเป็น empower woman จริงๆแล้วหนูชอบ
<chuckles> อืมค่ะ
มากความเป็นสุภาพบุรุษ
อืม
ความเป็น
ใช่
อื
แสดงใช่
gentleman เอยความ
ม
แสดงความเป็นสุภาพบุรุษและความแสดง
represent ชาย
ค่ะ
สุภาพแสดงความเป็นแบบว่าสุภาพสตรีเลยจริง
เนาะแล้วทักษะทักษะการพูดของน้องๆเป็นไงบ้างคะ
คำถามนะ น้องๆพัฒนาขึ้นเยอะเลยค่ะแล้วพูดได้ดีมากๆเพราะว่าพวก
เวทีเนี้ย อ้ายดิฉันเป็นคนสอนด้วยนะคะ
โอ้ย
ขอโทษนะคะนี่เป็นไม่ได้บูลลี่แพรวานิชในอดีตเนาะแต่วันนี้ก็
ค่ะ
เราจะพูดความตรง
พัฒนาการ การตอบคำถาม
โอ้จริงเหรอดีใจ
อย่างน้อย
ใช
มากเลย
คือน้องมีส่ติทุกคนสติมาทุกคน
เป็นคุณพี่เป็น coaching เหรอคะ
โอ้ยใช่ค่ะ
coaching บุคลิกภาพเรื่องการพูด
คุณพี่คือคุณ
ใช่ค่ะ Laura Sasitorn วัฒนกุลค่ะ
ใช่ ใช่แล้วคุณลอร่า
โอ้ยดีใจค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
เยี่ยมมากเลยนะคะเยี่ยมจริงๆค่ะเยี่ยม
คุณลอร่าควรคุณลอร่าคะ
ค่ะ
มาก
ควรเอาคลิปนี้ลง
เยี่ยมมากจริงๆค่ะ
เพราะว่ามันเป็นมันมันเป็นที่สิ่งที่คุณลอร่าก็อยากจะเดินมาถามพวกเราจริงๆก็
ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่บอก
เหมือนที่คุณลอร่าเนี่ยเป็นคนตั้งคำถามแล้วได้เจอคำตอบที่ตอบแบบว่าคือคือคือเคลียร์กันนี้เลย
<chuckles> ใช่ค่ะ คือไม่ได้เตรียมกันไม่ได้เตรียมกัน
อย่าเตรียม
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลย
ชอบที่ไม่บอกก่อนและอยากถามทัศนคติเราอยากรู้ความรู้สึกเราเซอร์ไพรส์มาก
ใช่ <chuckles> โอเคนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ข อบคุณค่ะ
แล้วเนี่ยพี่
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
เขานั่งชมตลอด
ะ
ก็ขอฝากไว้นะคะกับทุกชุมชนคนไล่ล่าความฝันนะคะ ตอนนี้ทักษะของ Public Speaking เป็นที่ต้องการอย่างมากนะคะในสังคมทั่วโลกเลยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจแล้วก็ คุณครูลอร่าพร้อมค่ะเอาล่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับชุมชนคนไล่ล่าความฝันของหนุ่มๆสาวๆ Supra นะคะ ทั้งโยโย่แล้วก็น้องแพรวนะคะ ซึ่งได้เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วนะคะเอาล่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันที่ สิบ ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ กับลอร่าอาสาค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ ชื่นใจมากเลย ชอบคำถามของปีนี้เนาะ
ชอบมากๆเลยค่ะ
ชอบมากค่ะชอบมาก
ชอบที่สุดเลยไม่คิดว่าจะเป็นคุณลอร่าจะเป็นคนตั้งคำถามมาเดินใกล้ๆเราคุณพระช่วย
เย้ ค่ะ แล้วก็น้องๆทุกคนแบบว่าทักษะการพูดก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
เป็นเกียรติ โอ้โห ก็ดีมากเลยพี่นกคิดว่าคือ
ดีเลย เปลี่ยนเลยค่ะ
เอ่อชาวต่างชาติที่เวลาดูอ่ะเขาจะจะสร้างความแข็งแกร่งให้กับสาวไทยแล้วก็ผู้ชายไทยในการตอบคำถามด้วยนะ
โอ้ขอบพระคุณค่
อ่า
ยอดมา
ะ
อ่าสุดยอดมากเลยค่ะ
กเลยนะคะปรบมือค่ะ
ปรบมือปรบมือ
ได้เจอตัวจริงคุณลอร่าแล้ว
ขอบคุณค่ะ